ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
เช้านี้พูดถึงเรื่องของสุขภาพโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์หน่อยดีกว่านะครับคุณผู้ชมล่าสุดนะฮะเชื่อไหมฮะว่าไม่มีใครแน่นอนพวกเราไม่รู้จักโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะครับที่ตรงอยู่ตรงนานานะครับเป็นโรงพยาบาลที่ดีแล้วก็พรีเมียมมากล่าสุดไม่กี่วันที่ผ่านมานะฮะมีงานแถลงข่าวประกาศจับมือกับโรงพยาบาลพันธมิตรทุกภูมิภาคกว่า
อืม
สามสิบ แห่งทั่วประเทศเดี๋ยวให้อ้นขยายความหน่อย
ค่ะ เป็นการผนึกกำลังเพื่อดูแลและรักษาผู้ป่วยได้อย่างต่อเนื่องนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีที่มีความซับซ้อนค่ะ และมีการร่วมมือทางวิชาการ เพื่อยกระดับศักยภาพของบุคลากรในกลุ่มโรงพยาบาลเครือข่าย ที่จะก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดของประเทศ ทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติค่ะ เพื่อให้ตรงกับปณิธานของโรงพยาบาลนะคะ ในการให้บริการทางการแพทย์ที่ดีที่สุด ด้วยความเอื้ออาทรและยึดหลักคุณธรรมกับผู้ป่วยของเราทุกคนอย่างมีประสิทธิภาพและความปลอดภัยค่ะ
เอาละครับต้องบอกว่าการจับมือร่วมกันกับพันธมิตรทั้ง สามสิบ แห่งนี้เพิ่งเริ่มต้นนะฮะเพราะในอนาคตทางโรงพยาบาลจะมีแผนที่จะขยายความร่วมมือให้ครอบคลุมและทั่วถึงมากขึ้น
ตื่นมาคุย